คำถามที่พบบ่อยมากๆเลยนะคะว่า PS.Decor มีผ้าให้เลือกแค่เฉพาะโปรโมชั่นใช่หรือเปล่า ตอบคำถามตรงนี้เลยค่ะว่าไม่ใช่ค่ะ มีให้เลือกมากกว่านั้นนะคะ เยอะเลย วันนี้มายกตัวอย่างผ้านะคะ นอกเหนือจากโปรโมชั่นที่เราจัดนะ ว่าแตกต่างจากโปรโมชั่นอย่างไรค่ะ ตัวนี้ค่ะคือผ้ากันไรฝุ่นนะคะสำหรับบ้านไหนนะคะที่มีลูกเล็กหรือว่าคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ ผ้าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ เพราะนวัตกรรมของเขานะคะ คือสามารถกันไรฝุ่นได้ และก็การอมฝุ่นหรือการเกาะฝุ่นน้อยค่ะ แต่ไม่ใช่ไม่เกาะเลยนะคะ ก็ยังเกาะอยู่ค่ะ การทำความสะอาดผ้าม่านก็คือเอาเครื่องดูดฝุ่นดูดเบื้องต้นได้นะคะแต่ตัวเนี้ยจะป้องกันตัวไรฝุ่นตัวเล็กๆ ที่เป็นตัวก่อให้เกิดภูมิแพ้ค่ะ นวัตกรรมตัวนี้จาก วี ซี นะคะ ราคาก็จะเป็นราคาตั้งและเรามีส่วนลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับตัวนี้มีให้เลือกหลาย texture มากๆเลยค่ะ และสินค้าตัวอื่นล่ะ นอกจากแบรนด์ วี ซี ก็มีแบรนด์อื่นเช่นกันนะคะ ก็คือแบรนด์ของนิทัศน์ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Blackout กัน ยู วี และกันลามไฟค่ะ คือลามไฟได้ยากนะคะ ไม่ใช่ไม่ลามไฟเลยนะ แต่ลามไฟได้ยากขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวที่ใช้ในโรงพยาบาล texture กำมะหยี่แบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่นอกโปรโมชั่นจะเป็นเทคโนโลยีที่มันสูงขึ้นมานะคะ หรือว่าเป็นตัวผ้าที่ส่วนใหญ่จะเป็นการใส่สเปคมาให้นะคะอ่าสำหรับตัวสุดท้ายที่จะบอกเลยก็คือผ้าที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองค่ะ อย่างเช่นผ้าลายต่างๆนะคะ จะเห็นได้ว่า PS.Decor ส่วนใหญ่ในผ้าในโปรโมชั่นเนี่ยจะเป็นผ้าที่มี texture แต่ว่าจะเน้นเรียบนะคะ เรียบหรูดู smooth ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าคนไหนที่ชอบลวดลาย เราก็มีเหมือนกันค่ะอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบ texture ที่เป็นต้นไม้นะคะ ต้นไม้ดอกไม้ต่างๆนะคะ รวมถึง ตัวนี้ก็จะมีผ้ากำมะหยี่หรือลายแบบว่าลายหินอ่อน texture ที่มันแตกออกไปนะคะอ่าดูสีนี้ นี่คือผ้าโปร่งนะคะ แต่เป็นผ้าโปร่งแบบอย่างหนาเขาก็จะเทียบมาให้กับสีที่มันน่ารักน่ารักแบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นของแบรนด์ วี ซี เช่นกันนะคะ ราคาตั้งอยู่เท่านี้แต่เราไม่ขายนะ เราขายลดราคาจากนี่ไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพียงแค่ลูกค้านะคะสนใจเรามีตัวอย่างไปให้เลือกถึงบ้านเหมือนกันนะคะ สามารถเลือกดูได้ราคาอาจจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง แต่รับรองว่าถูกกว่าไปซื้อหน้าร้านแน่นอนค่ะ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ และหากสนใจสินค้าก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ